สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้าตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางฮานอยจะ3ฮานอยแยกนอยแยกรอบจะน้อยรอบปกติของเฮาจะน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย VIP จ้าแนวทางวันศุกร์วันที่23เดือน5พฤษภาคม2568จ้า มื้อนี้มีหลายแนวทางเนาะลาวพัฒนาด้วยเนาะจ้า สนใจแนวทางใดสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะแต่ละแนวทางมีวันที่บ่งบอกเรียบร้อยจ้า สำหรับผล3ฮานอยของเฮาวันที่22หน่วยพิเศษเด่น3 1กับ3จะผลเข้ามา3 4 9ล่าง9 2 9บน9ล่างกันเลยทีเดียว4 9 9 2เนาะถือว่าผ่านไป3ของเฮาเล่นมาอยู่ลากลอยมันจะรอบพิเศษจ้า รอบปกติเด่น8กับ4พ้นจ้า905ล่าง90 9 0บน0ล่างอีกหน่วยรอบปกติ0590 9เดินดีจ้า สำหรับ หน่วยรอบ VIP จะเด่น6กับ3ผลเข้ามา0 4 1ล่าง2 4มือนี่ค่อนข้างแปลกๆนิดหนึ่งสำหรับฮานอยของเฮาเนาะออกได้แบบแปลกๆจ้ะบ่มีหยังเลย โอ้โห4กับ9มีแต่4กับ9แล้วก็0เนาะ สำหรับ VIP 4บน4ล่างเข้าไปอีกเนาะ4 1 4 2จ้ะโอ้โห ถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับแนวทางของเรา3ฮานอยมื้อนี้เนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้วันที่23ลุ้นกันต่อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนา หวยฮานอยของเราเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้จะเผื่อสิ ได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า แนวทางที่ลงให้มีหุ้นนิเคอีหุ้นฮั่งเซ็งหุ้นดาวโจนส์ ฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้าหากบ่อยากพลาดกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้รอเผื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะ สำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้เลขเด่นให้เด่น4กับ2 4กับ2 2กับ4เอา จับคู่เด่น2รูด2 4 2 5 2 6 2 7 4 5 4 6 4 7 4 8รอบปกติจ้ะนอยดา5กับ4 4ส้นจ้ะ จับคู่5 7 5 8 5 9 5 4สำหรับเด่น4รอบปกติจับคู่4 6 4 7 4 8 4 9รอบ VIP จะรอบสุดท้ายเด่น1กับ2 2โซน4โซน1 2 1 3 1 4 1 5 2 4 2 5 2 6 2 7จากคู่สุดท้าย สำหรับโตเน้นจ้า รอบ VIP เน้น26กับ27 12 13 47 48 57 59ห่วย สิเน้น58 59ตัวนี้มันเน้น57 59อ่ะ57กับ59ละกันจ้ะ45 46 26 27สำหรับโต้เน้นจ้า โอเคเรียบร้อยจ้านี่คือแนวทาง3ฮานอยของเฮาจ้าน้อยรอบพิเศษรอบปกติรอบ VIP จะซ้ำแนวทาง3ฮานอยของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยเนาะสำหรับฮานอยลงให้2สูตรมัดรวมกับแยกน้อยจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะลงให้2สูตรเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจะมีตัวมักตัวชอบต่างๆเนาะบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเราจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเราจะส่วงปังกับปังกันไปส่วงพลาดกับพลาดกันไปบ่ว่ากันเนาะขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า